สวัสดีครับมื้อนี้เสียงหน่อยคนเลี้ยงงัวครับจะพามา เผาปลาเผากุ้งครับ กินหอยนำกันครับ ในเทศกาลวันสงกรานต์บ้านเฮาครับ มาม่วนๆกันนะครับ เด้อครับ สวัสดีปีใหม่ไทยครับ สุขสันต์วันสงกรานต์ครับ มากินนำกันครับ ชมบรรยากาศนำกันครับ ครับสุกแล้วครับมากินนำกันนะครับเด้อมาม่วนนำกันครับกินนำกันครับเทศกาลสงกรานต์บ้านเฮาครับ สุขสันต์วันสงกรานต์ครับสวัสดีปีใหม่ไทยครับขอให้มีความสุขกันทุกๆคนนะครับ ครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เสียงหน่อยคนเลี้ยงงัวในเด้อครับเด้อเพื่อมีคลิปใหม่เสนอมีประโยชน์และสาระให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาได้เบิ่งต่อไปครับสำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้แล้วครับพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ ขอให้ทุกคนเพื่อนๆทุกคนมีความสุขมากๆครับสวัสดีปีใหม่ไทยครับ